สุดยอดเลยครับท่าน สุดยอด อ๋อ ถึงแล้ว พี่น้องครับ ไปซื้อ ส้มตำมานะครับพี่น้อง นึกอยากกินครับ นี่ครับ <laughs> ก็หลังจาก รดน้ำต้นไม้ นะครับแล้วก็ อาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วผมก็ ไปหาซื้อ ส้มตำนะครับก็อย่างที่บอกครับวันนี้นึกอยากส้มตำนะครับ แล้วก็ไปได้ อันนี้มาด้วยนะครับ เป็น กุ้งทอดนะครับ กับปลาทอดนะครับปลาตัวเล็กๆทอดนะครับเดี๋ยวก็เอามาทานกับส้มตำนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจัดจานก่อนครับ นี่มาได้แล้ว อันนี้ใส่ส้มตำ เดี๋ยวได้ไปตักข้าว เอา กุ้งกับปลาออกก่อนนะครับ นี่ กรอบๆเลยพี่น้อง ในตลาดป๋องแปงนะครับสามแยกปากข้าวทอดใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ ส้มตำเรา โอ้โห น่าทานมาก ชื่อร้านสมจิตนะครับส้มตำนะครับ อยู่ตรง ตลาดป๋องแปงสามแยกนั่นแหละครับ ก็สั่งแบบ ตำลาวนะครับไม่หวาน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าร้านนี้ก็ ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะ <laughs> แต่อยากทานมากครับ โอ้โห น้ำยาใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ยอดเลยครับพี่น้องครับ มีผักบุ้งมาให้ด้วยนะครับ ชอบครับชอบ โอเค เดี๋ยวไปตักข้าวก่อนนะครับ ได้มาแล้ว ข้าวข้าวข้าวหิวข้าวครับ วันนี้ รดน้ำต้นไม้แต่เช้านะครับสองฝั่งเลยเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้รดนะครับพี่น้อง ก็เลย มารดวันนี้ครับ โอ้ย หิวครับหิว ไม่รู้เป็นไรครับวันนี้อยากทานอะไรที่แซ่บๆเผ็ดๆ <laughs> อยากทานอะไรดู <laughs> นี่ครับ นี่ครับ รสชาติดีทีเดียวครับ ไม่ได้ ไม่หวานอย่างที่บอก นะ เปรี้ยวไปนิดแต่ก็ไม่เปรี้ยวมาก นี่ มีปูด้วยนะครับพี่น้อง เดี๋ยว กินกับ นะครับปลา ทอดนะครับ บอก ปลากรอบๆเลย มาทานด้วยกันครับ อร่อย มาครับมาครับ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยครับท่าน กุ้งมั่งกุ้ง อร่อยครับ เจริญอาหารแน่ เช้านี้ อากาศก็ร้อนร้อนต้องเปิดพัดลมก่อน <laughs> แดดดีดีนะครับพี่น้องครับ เดือนมีนา ถ้าเมษานี่จะขนาดไหนครับ โอ้ย ไม่อยากนึกถึง เดี๋ยวเมษาต้องหาหนีไปทะเลหรือไม่ก็ขึ้นเหนือนะครับพี่น้อง ไปช่องเย็นนี่ฮะกำแพงเพชร หรือไม่ก็ไปแถว สัตหีบนะครับหาด EOD นะครับจันทบุรีตราดอะไรพวกเนี้ย นะครับ หนีเดี๋ยวหนีไปแถวนู้นนะครับ ผักบุ้งกรอบเกิน
นวดเลย
ปู แกะปูก่อน
ลองล้างออกก้าง
เคี้ยวได้หมดนะ มีปูนึ่งมาครับ
ยอดนะ อร่อยมากครับ เด้อมาเด้อเดี๋ยวขอทานก่อนนะครับ แซ่บแซ่บ
เหงื่อไหลใครย้อย สุดยอด ข้าวจะหมดแล้วครับ ส้มตำก็หายไปเยอะเลย แต่คงทานไม่หมดนะครับส้มตำเอาแค่นี้พอครับ บ๊ายบายแล้ว ส่วนปลาที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวก็ ไว้ทานตอนบ่าย พอแล้วครับอิ่มแล้วครับ ใช่พอ หายอยากแล้วครับทีนี้ หายอยากไปอีกนานเลยเราไม่ใช่ผู้หญิงนะครับเราไม่ได้ อยากกินส้มตำบ่อยๆ ไม่เหมือน คุณสุภาพสตรีนะครับ เขาเวลาฮอร์โมนเขาพลุ่งพล่าน เขาจะหาของแซ่บๆกินนะครับสำหรับสุภาพสตรีนะ โอเคครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน ก็ มาสรุปตอนท้ายครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพี่น้องหายอยากเลยครับทีนี้ส้มตำนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ <laughs> ยังไม่รู้เป็นไร นึกอยากจะกินส้มตำแซ่บๆเผ็ดๆนะครับ พอดีทำนู่นทำนี่ตอนเช้าออกกำลังกายนะครับรดน้ำต้นไม้ บริเวณบ้าน ก็เลย <laughs> พอเหนื่อยแล้วก็อาบน้ำอาบท่าเอ้ยอยากกินส้มตำเผ็ดๆก็เลยออกไปหาซื้อมานะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทานบ่อยแล้วครับ ก็ วันนี้ก็เลยไปหาซื้อมาทานนะครับเดี๋ยวอิ่มเรียบร้อยครับหายาก ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ มันก็เป็นคลิปการใช้ชีวิตบ้านๆของผมนะครับ ตานาคพาลุยนะครับวันนี้พาไปลุยซื้อส้มตำมาทานนะครับ มาเรียบร้อยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องครับ ฝาก กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับพี่น้องครับ เอาไว้ เดี๋ยว กลางๆคลิปที่ผมเกริ่นไว้ว่าเดี๋ยวจะออกไปเที่ยว หนีร้อนนะครับ ก็คอยติดตามนะครับจะเป็นช่วงไหนนะครับ coming soon ครับเร็วๆนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ โอ้ยเผ็ด